วันนี้มาเพิ่มความสวยที่ The Posh Clinic พัทยาบรรยากาศในคลินิกคือกว้างขวางแล้วก็สะอาดมากๆ
บรรย
แถมใบ certificate คือเต็มตู้ทำให้มั่นใจว่ายังไงก็ปลอดภัยหายห่วง แล้วที่ถ่ายมาเนี่ยคือยังไม่หมดนะ นั่งไปสักพักพี่ๆพนักงานก็จะเอาเอกสารมาให้เรากรอก เป็นข้อมูลเบื้องต้นโรคประจำตัวแพ้ยาไหม จากนั้นก็นั่งรอเพื่อเข้าพบคุณหมอ ไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้พบคุณหมอแล้ว เริ่มต้นเลยคุณหมอก็จะ recheck เราว่าเรามียาที่แพ้ไหม จากนั้นคุณหมอจะสอบถามความต้องการว่าเราต้องการที่จุดไหน แล้วก็จะประเมินใบหน้าเราเบื้องต้น แน่นอนว่าของเราคือไขมันเหนียง จากนั้นก็เตรียมตัวขึ้นเขียงรอเลยจ้ะพี่ๆก็จะเอาตัวยามาให้ดูที่นี่เขาเปิดขวดใหม่ให้เลยนะ
และ
ลืมบอกไปสามารถแปะยาชาหรือว่าประคบน้ำแข็งแบบแพลวก็ได้นะ เลือกได้ตามใจเราเลย เอาแบบที่เราทนไหว มาละมาละเริ่มเลยเริ่มเลย คุณหมอคือมือเบามาก หลังจากฉีดเสร็จก็จะมีอาการบวมของแพลวคือแป๊บเดียว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็หายแล้วแล้วก็จะมีคู่มือข้อปฏิบัติมาให้นะวันนี้คือผ่านมาหนึ่งสัปดาห์สังเกตเลยว่าจับออกมาคือน้อยมาก
แล้ว แล้ว
อันนี้คือเนื้อจริงๆ ไม่ใช่ไขมันแล้วจ้า จับกันให้ดูใกล้ๆเลย แตกต่างจากตอนที่คุณหมอจับมาก ไปค่ะ ไปทำสวยกันนะ